น้องเองนะครับ เราจะมาที่คนที่สองนะครับ เด็กชายปองคุณจี้ขาว จากโรงเรียนบ้านแม่เทย จังหวัดลำพูนนะครับ มาจากเมืองลี้นะฮะ อำเภอลี้ จะมาเล่าเรื่องในหัวข้อ มะแอ่วมะกอย ฮีตฮอยเมืองลี้นะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวได้มาติดตามชมกัน ขอเชิญเด็กชายปองคุณจี้ขาวครับ
ยกมือ 10 นิ้ว ก้มกิ้วเกศา ขอกราบวันตา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจื้อเด็กชายปองคุณ จี้ขาว จื้อเล่นจื้อ Kaka เฮียนอยู่จั๊นประถมศึกษาปี๋ตี้ 5 โฮงเฮียนบ้านแม่เทย อำเภอลี้ จังหวัดละปูนครับ วันนี้ผมก็ฮู้สึกดีใจ๋ขนาดเลยครับ ตี้จะได้เจิญจวนกู้คนมาแอ่วบ้านของผม ผ่านก๋านอู้เล่าเรื่องในหัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น กู้คนครับ สำหรับใผตี้ฮู้สึกก้าย ก้าย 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 ก้ายในเมือง ก้ายรถติด ก้ายอากาศเป๋นพิษ เป๋นบ่ม่วนบ่งาม บ่ม่วนอกม่วนใจ๋ ก็ว่าแหมอารมณ์อยู่ในเมืองน้อยๆ ตี้ผ่อไปตางใดก็มีก้าเก๊าไม้เก๊าดอก แล้วก็ความงามตางศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ผมก็ขอลองแนะนำหื้อกู้คนได้มาลองแอ่วเมืองลี้ เมืองตี้ใหญ่และอยู่ไก๋ตี้สุดของจังหวัดละปูน แต่มีเสน่ห์จวนหลงใหล ถ้าใผได้มาแอ่วแล้วจะต้องติดใจ๋อย่างแน่นอนครับ จะอั้นแล้วผมจะขอเจิญกู้คนได้มาสดับฮับฟัง แล้วก็มาแอ่วมากอยฮีตฮอยเมืองลี้ตวยผมได้เลยครับ น้ำตกเย็นใส น้ำใจ๋คนดี มีเหมืองถ่านหิน เป๋นถิ่นนักบุญ นี่ก็คือกำขวัญประจ๋ำอำเภอลี้ จังหวัดละปูน ตี้เป๋นบ้านเกิดผมครับ ผมฮู้สึกดีอกดีใจ๋ขนาดเลยครับ ตี้ได้เกิดมาเป๋นคนเมืองลี้ เพราะว่าเมืองลี้นั้นขึ้นจื้อว่าเป๋นแผ่นดินถิ่นนักบุญ เพราะว่าเมืองลี้นั้นเป๋นถิ่นก๋ำเนิดของเกจิอาจ๋ารย์ ครูบาเจ้าตึงสามต๋นตวยกั๋น นั่นก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัยแห่งวัดบ้านปาง ตี้เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นดี ตี้เปิ้นเป๋นคนแป๋งตางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเตพ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋แห่งวัดพระพุทธบาทผนาม แล้วก็ครูบาเจ้าชัยยวงศาพัฒนาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้มครับ ถ้าใผได้มาเถิงตั๋วอำเภอลี้แล้ว ก็จะได้หันอนุสาวรีย์สามครูบา ตั้งเด่นเป๋นสง่าอยู่ใจ๋ก๋างอำเภอ ถ้าใผได้มาแล้วก็ต้องมาแว่ไหว้สา สละสลงองค์ครูบาปู๋จาขอปอนกั๋นครับ นอกจากอำเภอลี้จะเป๋นตี้ก๋ำเนิดของครูบาตึงสามต๋นแล้ว วัดตี้เกยเป๋นตี้จ๋ำวัสสาของครูบาแต่ละต๋น ก็ยังเป๋นศูนย์รวมจิตใจ๋ของจาวบ้าน ตี้หื้อความฮักความศรัทธา และฮ่วมกั๋นแป๋ง จ๋นก๋ายมาเป๋นตี้แอ่วประจ๋ำอำเภอลี้ครับ บ่ว่าจะเป๋นวัดบ้านปางของครูบาเจ้าศรีวิชัย ตี้มีพิพิธภัณฑ์หินอ่อน ตี้มีครัวใจ๊ของครูบาในสมัยแต่ก่อนนักขนาดเลยครับ วัดพระพุทธบาทผาหนามของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ตี้เป๋นวัดฮิมดอยตี้งามขนาด ถ้าใผได้มาแอ่วในต๋อนเจ๊าๆ ในหน้าหนาว ก็จะได้หันทะเลหมอกตวยครับ วัดพระพุทธบาทห้วยต้มของครูบาเจ้าไจยะวงศาพัฒนา ตี้วัดนี้เปิ้นบ่เหมือนใผ เพราะว่าวัดนี้เปิ้นแป๋งจากศิลาแลง ก็ว่าตี้จาวบ้านเปิ้นฮ้องหินแลง ก็ว่าหินหน้ามอด ตี้ขุดได้จากบ่อหลังวัด ตังในมีพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย จเวดากองของเมืองลี้อยู่ตวยครับ แหมอย่าง จาวบ้านตี้นี่เปิ้นเป๋นปี้น้องจาว ปกย ตี้ครูบาเปิ้นได้จวนมาอยู่ฮิมๆ วัด จะอั้นแล้ว ถ้าใผได้มาแอ่วตี้วัดพระพุทธบาทห้วยต้มตี้นี่ นอกจากจะได้หันความงามของวัดพระพุทธบาทห้วยต้มแล้ว ก็ยังจะได้หันก๋านอยู่ก๋านกิ๋นของจาวเผ่า ปกย ตี้เหมือนได้ย้อนยุคไปในสมัยแต่ก่อนเลยครับ แล้วก็ยังมีผ้าทอมือ เครื่องเงินงามๆ ระดับโอท็อปเมืองลี้หื้อกู้คนได้เลือกซื้อตวยนะครับ นอกจากเมืองลี้จะมีสถานตี้สำคัญตางศาสนาแล้ว เมืองลี้บ้านของผมก็ยังมีตี้แอ่วตี้เป๋นป่าเป๋นดอยตี้บ่ก๊านตี้ไหนในภาคเหนือตวยครับ บ่ว่าจะเป๋นน้ำตกก้อหลวง ตี้เป๋นน้ำตกสีเขียวมรกตก๋างดอย ตี้งามอย่างกับน้ำตกบนสวรรค์ โต้งกิ๊กโต้งหน้างู ตี้เป๋นข่วงใหญ่ๆ กว้างๆ ไว้หื้อใผตี้ใค่อยากมากางเต็นท์ผ่อนกผ่อดาว แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าอย่างอื่นออกมาเตียวก๋ายไปก๋ายมา หื้อกู้คนได้หันอย่างแมะขี้ข้างเลยครับ โฮงเฮียนบ้านก้อจัดสรร สาขาเฮือนแป ตี้เป๋นโฮงเฮียนแปก๋างน้ำตี้งามขนาด แล้วก็ยังเป๋นเก๊าของหนังเรื่องคิดถึงวิทยาแหมตวยครับ มีถ้ำป่าไผ่ ไว้หื้อใผตี้ใค่อยากไปผ่อแมงอี่บึ่ง มีเหมืองถ่านหินเก่าตี้บ่าเดี่ยวเปิ้นแป๋งมาเป๋นตี้แอ่วประจ๋ำอำเภอลี้ บ่ดีลืมไปแวะแอ่วผ่อกั๋นนะครับ ไปบ่ปอ ถ้าใผใค่อยากได้ของกิ๋น ก็ว่าของฝาก ก็แวะแอ่วสวนลำไย ไฮ่หอมเตียมหอมแดง สวนผักไม้ไส้เครือตี้มีหื้อหันตลอดตาง ก็ว่าถ้าใผใค่อยากได้นักเหลือนั้นแหม ก็แวะแอ่วกาดลี้เลยนะครับ กู้คนจะได้ปะแม่ก๊างามๆ ป้อก๊าหล่อๆ กอยหื้อบริก๋านกู้คนได้ม่วนอกม่วนใจ๋กับก๋านได้เลือกซื้อของใจ๊ ของกิ๋น ของในท้องถิ่นสะปะสะเปะเลยครับ กู้คนครับ คนสมัยแต่ก่อนเปิ้นว่า 10 ปากว่าบ่เต้าต๋าหัน 10 ต๋าหันบ่เต้ามือซวาม ผมนี่ใค่อยากหื้อกู้คนได้มาลองแอ่วเมืองลี้ผ่อด้วยตั๋วเก่าแต๊ๆ ครับ และกู้คนจะได้หันในความงามของเมืองลี้อย่างแน่นอนครับ มาฮ่วมใจ๋กั๋นกึ๊ด ฮ่วมใจ๋กั๋นแป๋ง มาแอ่ว มากอย ตอยฮอยเมืองลี้ จ้วยก๊อม จ้วยจู หื้อคนเมืองลี้มีก๋านมีงานสืบสานประเวณีไปตวยผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ ขอกู้คนมีความสุขนักๆ ครับ ขอบคุณจ๊าดนักครับ
Kaka เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมา เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
เมื่อเช้าผมกินข้าวที่โรงแรมครับ
โรงแรมใช่ไหมเอ๊ะทำไมก็กินที่เดียวกินข้าวหม้อเดียวกัน <laughs> รู้สึกน้องจะรื่นเริงมากนะเหมือน กดเปิดสวิตช์เลยพอบอกอ้าวพยักหน้าเริ่มก็โอ้โหสนุกสนานมากครับครับผมเชิญท่านคณะกรรมการให้ความเห็นครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับกากาครับโอ้
กำเมืองนะครับ
อู้เมืองเลยครับ
อ๋อครับผม
<laughs> ครับอำเภอลี้นี่ก็ สำเนียงครูเนาะครูเป็นคนเมืองน่านถ้าเป็นสำเนียงเชียงใหม่ก็อำเภอลี้นะถ้าเอาสำเนียงครูเนาะอำเภอลี้นี่ก็เป็นอำเภอน้อยๆนะครับตี้มีเอกลักษณ์เป็นของตั๋วเก่าเหมือนกั๋น ก็คือว่ามีกำศัพท์อะหยังเป๋นของตั๋วเก่านะครับถ้าเฮาไปเก็บข้อมูลตี้อำเภอลี้เนี่ยก็จะพบว่ามีกำศัพท์จ๋ำนวนนึ่งจะเป๋นของอำเภอลี้นะครับ เช่น แมลงปอ บ้านน้องฮ้องหยังครับ
แมงปอเหรอครับ
ครับ
เอ๊ะ เหมือนผมเคยได้ยินคนเฒ่าบ้านผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อ บ่เป๋นหยัง <laughs> ครับ ครับ บ่หักคะแนนเนาะ อันนี้บ่หักคะแนน ถามมาได้นะครับ ถ้าเป๋นบ้านอื่นแบบกับแมงกำบี้เนาะ แมงก่อ แมงกำบี้ แต่ถ้าเป๋นตี้อำเภอลี้เรียกว่าแมงยู แมงยู แมงก่อครับ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้นำมาฮะ ได้ไปถามมาอย่างอี้เนาะ ของกากาตี้อู้มานี่ครูบ่ฮู้จะหักอะหยังเลยอะ ถ้าครูจะมีแบ่งเป๋นคะแนนว่า คะแนนเรื่องเสียงเนาะ ก๋านออกเสียง คือกากานี่อู้กำเมืองนี่ทอบ อู้ทอบ คนเมืองว่าอู้ทอบ คือว่า บ่มีหลุดนะ ในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ก็ต๋าม หรือว่าเสียงของสระก็ต๋าม ครูบาอาจ๋ารย์ทุกท่านตี้คุ้มนอนนะครับ ในบางถิ่นออกเสียงสระเอีย ออกเสียงสระเอือเป๋นสระเอีย เมืองเป๋นเมียง บางถิ่นออกได้ ออกสระเอือได้ อันนี้เฮาบ่หักนะครับ บ่ต้องกั๋ว อู้ต๋ามตี้บ้านต้านอู้เลยนะครับ อันนี้ของอำเภอลี้นี่เปิ้นอู้ สระเอือได้นะครับ มีน้อย เล็กน้อยนะครับ เช่น ศูนย์รวม อันนี้มันเป๋นกำยืมจากไทยภาคกลางเนาะ เวลาเฮายืมมาอู้เป๋นกำเมืองเฮา เฮาก็ว่าศูนย์รวมเลย บ่ต้องศูนย์ฮวม อย่างนี้นะครับ ก็เล็กๆ น้อยๆ ครับ แทบจะบ่หักเลยเนาะครับ ขอชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ยุทธพรครับ เชิญอาจารย์สิริสารครับ
ฟังกากาแล้วดีเลยกิ๋นกาแฟสองแก้วกั๋นเนี่ย ครูบ่ก่ายสักหน่อยเลยฟังกากานี่นะ จวนแอ่ววัดแอ่ววาได้น่าตื่นเต้นเนาะครับเนาะ ครูไปแอ่วนี่ต้องไปแอ่วแบบแอดเวนเจอร์ มันก็ฟังจากเหล่านี่เนาะ ม่วนขนาด <laughs> กากาอู้เร็วนะครับ อู้เร็วแล้วก็โดยน้ำเสียงเนี่ยเป๋นคนเสียงสูงต่ำเนาะ เวลาอู้เร็วเนี่ย กำบางกำตี้มันเป๋นกำเบาเนี่ย มันจะหายไปใน คือมันจะบ่ชัดนะครับ มันหายไปในกำอู้อี้บ่ได้ ก็มีเล็กน้อยนะครับ แต่ฟังม่วนฟังเพลินนะ จ๋นลืมหักคะแนนนี่ บ่ฮู้หักตังไหนไปพ่องเนี่ยนะ <laughs> ม่วนดีครับ Kaka ครับผมแต่อีละครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กรรมการท่านอื่นมีจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ ครับครับเชิญคุณพงษ์รัตน์ครับ
สวัสดีค่ะน้องกาก้าโอ้วันนี้ม่วนขนาดเลยเนาะ <laughs> วันนี้ก่อนอื่นก็ ต้องชื่นชมแล้วก็สิ่งที่กาก้าเล่าเนี่ยคือกาก้าเข้าใจในเรื่องที่เล่าพอเข้าใจในเรื่องที่เล่าปุ๊บเนี่ยเราก็มีความมั่นใจพอมีความมั่นใจปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็มีความสุขในการเล่า สิ่งที่ชอบก็คือมีการใช้เสียงสูงเสียงต่ำมีการเน้นคำมีการใช้ภาษากายนะคะทำให้ผู้รับชมรับฟังเนี่ยไม่สามารถละไปจากกาก้าได้เลย แต่สิ่งหนึ่งนิดเดียวเองอะ ลด speed ลงนิดนึงแล้วลูก <laughs> นะคะก็จะดียิ่งขึ้นชื่นชมค่ะเก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับขอบคุณน้องปองคุณจี้ขาวครับลงมาพักผ่อนนะครับคงจะเหนื่อยใช้กำลังเต็มที่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็เก่งมากสนุกมากครับหลายๆท่านที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะครับก็คงจะรู้สึกเหมือนกับทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับว่าก็รู้สึก